งานประจำสัปดาห์ของคนเกิดวันพุธนะครับไพ่ที่ได้ราชินีดาบครับ เจ็ดเหรียญนะครับ แล้วก็หนึ่งเหรียญครับ พลังพลังของไพ่ราชินีดาบนะครับหมายถึงคุณ ต้องทำงานเลยหรือว่าการปฏิบัติงานโดยใช้เหตุผลใช้ความคิดเป็นหลักนะครับตัดสินใจอย่างเฉียบขาดนะครับอาจจะไปถึงงานในสัปดาห์นี้ต้องใช้ไหวพริบไหวพริบการสื่อสารการเขียนการบริหารนะครับแล้วบางงานอาจจะมีการตัดสินใจให้คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับปฏิเสธงานบางอย่างหรือว่าเลือกเส้นทางงานใหม่แบบชัดเจนนะครับ พลังงานของเจ็ดเหรียญนะครับอาจหมายถึงถึงการต้องอดทนรอคอยผลลัพธ์นะครับหรือว่าคุณต้องทำงานหนักลงแรงไปแล้วแต่ยังไม่เห็นผลนะฮะอาจจะต้องใช้เวลานะครับหรือแม้แต่คนที่เป็นนักลงทุนนะครับช่วงนี้อาจจะลงทุนไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดอกได้ผลนะครับผมก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ พลังของหนึ่งเหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่มั่นคงครับหมายถึงโอกาสงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือรายได้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่คุณจะลงแรงไปแล้วเนี่ยอาจจะออกดอกออกผลได้ในอนาคต ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับคุณจะต้องตัดสินใจ อย่างชัดเจนนะครับงานที่ทำอยู่แม้อาจจะยังไม่เห็นผลเร็วครับแต่เดี๋ยวผลมันจะออกมานะอาจจะเห็นผลงอกงามอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้และในสัปดาห์นี้ครับจะมีโอกาสใหม่มีงานใหม่หรือมีช่องทางรายได้ใหม่เข้ามานะครับก็เป็นช่วงของการสร้างรากฐานในสัปดาห์นี้ที่ดีนะครับยังไงก็ขอให้คนเกิดวันพุธนะครับในเรื่องของงานนะครับมีความสุขในการทำงานแล้วก็มีสติให้มากๆในการทำงานนะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับ